นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้นายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีปล่อยกำลังพลชุดเฉพาะกิจเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทหารตำรวจตระเวนชายแดนและฝ่ายปกครองลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามยุทธการพิทักษ์ป่าห้วยศาลา จากนั้นได้เป็นประธานในพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติผาตามุมซึ่งอำเภอภูสิงห์ได้ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้เดินสำรวจพันไม้ที่สำคัญที่พบในพื้นที่คือกล้วยไม้ป่าเหลืองศรีสะเกษซึ่งอาจพบเพียงแห่งเดียวในเทือกเขาพนมดงรักณจุดพรานทะนำเจนภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา สุวิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน